มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จดทะเบียนสมรสแล้วจ้า จั๊กจั่นเค ยินดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ต้องบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ สำหรับจั๊กจั่น อาคัมศิริและก็แฟนหนุ่มเค วัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา ที่ไม่นานมานี้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานในวันเกิดของเควัฒนานะคะ ท่ามกลางเหล่าเพื่อนๆที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพว่าทั้งคู่นั้นจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ พิธีจดทะเบียนสมรสจั๊กจั่นเค เมื่อเช้านี้ค่ะ ขอขอบคุณที่มาจาก Polyplus Entertainment และขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ